สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผมคลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องนะครับบอสบิ๊กอ่าไปเกาหลีครับพี่น้องนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งหมอลำสาวเพิ่นก็ไปนำครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าบ่ได้ไปนำกันเด้พี่น้องต่างคนต่างไปนะครับ หลายคนหลายท่านก็สิทราบแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับ มีคนตาดีครับพี่น้องบอสบิ๊กใส่นาฬิกา นาฬิกาอะไรพี่น้องนาฬิกางูครับทุกท่านนะครับป๊าด FC เห็นแล้วก็อึ้งนะครับว่าราคาเนี่ยไม่เบานะครับ เป็นแสนครับพี่น้องนะครับ หลัง FC นะครับเข้าไปหาข้อมูลนาฬิกางูเรือนนี้ครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดเลดี้พรทิพย์เพิ่นก็โพสต์มาแบบนี้นะครับ บอกว่า โอ้ย ระวังอีกฝั่งเขาบ่ยอมแพ้เด้อปาดฝั่งใดน้อพี่น้อง ฝั่งนี้ซื้อราคาเป็นแสน อีกฝั่งหนึ่งบ่ยอมเด้ต้องซื้อสองแสนหรือเป็นล้านจั่งค่อยสิสมฐานะ หมอลำสาวอันดับหนึ่งปาดพี่น้อง FC ก็บอกมาแบบนี้นะครับ หลังจากที่บอสบิ๊กใส่นาฬิการาคาแพงครับพี่น้องนะครับ FC เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับเลดี้พรทิพย์ก็บอกแบบซี่นะครับฟ้าวๆเด้อเดี๋ยวขายขี้หน้าเขาปาดพี่น้องนะครับ แล้วก็โพสต์มาแบบนี้นะครับ FC เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากครับพี่น้องนะครับ บางคนก็บอกว่าเรื่องนี้ต้องสองแสนอัพขึ้นนะนะครับ บางคนก็บอกว่าอย่ายอมแพ้เด้อต้องสู้เด้ขายหน้าบ่ได้เด้ประมาณนี้ครับพี่น้อง บางคนก็บอกว่าเน้นแต่งโตไม่เน้นเทสเทสโก้โลตัสปาดพี่น้อง อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเดี๋ยวเอออยากใส่มั่ง เดี๋ยวบักหลาอยากใส่ อย่าลืมซื้อให้บักหลาเด้อปาดพี่น้องนะครับ บางคนก็บอกว่าคนอีหยังเก่งกระด้อทำทุกอย่างด้วยความคิดของตัวเองเก่งสุดๆนะครับ บางคนก็บอกว่าอ่าขดเดียวก็มีค่าราคาแสนไปปลายๆนะ อย่าลืมบักหลาเด้อซื้อให้บักหลาแน่ป้าดพี่น้อง FC มีแต่คนบอกแบบซี่นะครับ พี่น้องบักหลาใส่น้อนะครับบอสบิ๊กใส่ราคาเป็นแสนบักหลาเนี่ยต้องได้หลายกว่าอ่าราคาแสนเดประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ FC แซวแรงครับในส่วนของเพจ Lady พรทิพย์ครับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นก็ต้องรอเบิ่งครับพี่น้องว่า อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะสู้หรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเห็นหรือไม่อันนี้ก็บ่แน่ใจครับ แต่ว่าส่วนมากเนี่ย FC เข้ามาแซวแล้วก็จ้องจับจ้องแล้วนะครับว่าบักหล่าเนี่ยสิสู้บ่ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับเอานั่นแหละครับหนุ่มอ๋องในข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อทุกท่านมีความเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ